ก็เอามายำ
วันที่ 3
ยำให้เข้าที่ ยำไม่เป็นไม่อร่อยนะ
ต้องใส่ ต้องถึง
ยำไม่เป็นกินไม่ได้นะ
อะไร
ต้องยำให้เป็น
ยำให้เป็นเย็นเรื่อยไป
<laughs> แต่ก็ให้ชัดๆก็ต้องด่าให้เป็น
ต้องยำบ่อยๆ
ด่าให้เป็น
เย็นเรื่อยไป
เย็นเรื่อยไป
ด่าให้มากๆหมดไปเรื่อยๆ วันก่อนด่ากฐินผ้าป่าและวันนี้มาด่าบุญกิริยาวัตถุต่อ
เดี๋ยวจะ ไปต่ออีกครับพวกนี้ก็ยังไม่กระจ่างเท่าไหร่
เพราะจับจุดตรงที่ว่าเขา
เห็น
เข้าใจคำว่าบุญผิดใช่ไหมฮะ
คาถา
เขาเข้าใจคำว่าบุญผิดเพราะจุดนี้ผิดมัน
อวดดีอ่ะเป็นมันก็เลยฟังมันมีเชิง
มา มันก็ผิดหมด
มันมีกึ่งหนึ่งของ ภพชาติ บุญมันไม่มีภพไม่มีชาติ ที่มาอธิบายแล้ว มันเข้าใจผิดนะเริ่มเห็นเลยว่านี่มีเริ่มมิจฉาทิฏฐิในคำว่าบุญ ต้องพยายามทำบุญ พยายามทำบุญ เริ่มต้นจากบุญกิริยาวัตถุ3ของพระพุทธเจ้าแล้ว นอกนั้นมาอีก7ข้อนี่แหละ ของอรรถกถาหมด
ก็ตาม
ก็เริ่มต้นโดยความใช้พลัง
ความ
อ่อนน้อม
ใช้อ่อนน้อมถ่อมตนกับขนขวาย อปัจจยะ
ไวยา
กับวยาวัจยะ
ทำไมเพราะ
ที่จริงคำว่าไมยะเนี่ย มันจบแล้ว
ครับ
สำเร็จ ความสำเร็จด้วยการทานมันก็จบในตัวแล้ว ทีนี้เขาก็มาพยายามจะอธิบายถึงสมมุติ ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนทำนะ จึงมันก็ดูฟังดีอ่ะขนขวายนะอุตสาหะขนขวายมันก็ดูดีอ่ะ
มันเป็นความดี
อนุโมทนาบุญด้วย
เป็นกุศล
เสร็จแล้วก็ปัตตานุโมทนา
เข้าถึง
ไม่อีกก็มันสมัยแล้วมันสำเร็จแล้วมาปัตตาเข้าไปอีก หมายความว่า คุณจะต้อง ขนขวายคุณต้องอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ให้มีตัวมีตน ลดลง แล้วก็พยายามขนขวายอุตสาหะทำอีก ทำที่จริงพระพุทธ มันพูดแล้วคลุมเครือ
มี
ทำยังไง
อนุโมทนาบุญด้วยนะ อนุโมทนาบุญ
ขนขวายยังไง อ่อนน้อมไปแล้วอ่อนไปยังไง
มันไม่บอก
มันไม่ใช่ลักษณะไขความ ลักษณะมันต้อง
ลดตัวตน
ใช้ปัญญา บุญเนี่ยต้องอธิบายฌานอธิบายปัญญา
อ๋อ
ต้องเอาปัญญาเอาฌานมาอธิบาย ให้พลังงานเป็นอุณหธาตุ ให้มันมีกำลังของความคม แหลมคม เห็นจริงเห็นแจ้ง ว่าไอ้นี่มันเป็นของเลว
อืม
ไอ้นี่มันเป็นของไม่ดี อันนี้ของน่าเกลียด แล้วก็เลิกคบ ไม่ใช่ไปฟาดไปฟันไปกดไปข่มไป
อ่อน
ทับไปถมอะไรกันให้มันเจ็บให้ปวดเบียดเบียนกันไม่ใช่
คือ อย่าง คำว่าอ่อนน้อมอย่างเงี้ยมันเป็นเชิงมันไม่ใช่ว่า
แก้ขวย
ถ้าลดอัตตามันกับ
อ่อนน้อมนี่แก้ขวย
มันจะเป็นรูปภายนอกก็ได้แต่ว่าใจมันไม่ได้
นั่นแหละอ่อนน้อมนี่เป็นมันแก้ขวยไงบอกไม่ ก็เต็มที่นี่แหละไม่ต้องอ่อนต้องน้อมอะไรหรอกเต็มที่นี่แหละ เรียกว่าสมดุลนี่แหละ ได้เต็มสภาพสันทัดนี่แหละ
มี
แต่อ่อนไปน้อมอยู่มันก็ไม่พอ จริงๆมันต้องแข็งแรงด้วยซ้ำ
อืม
มันต้องแกล้วกล้าแข็งแรง อย่างนั้นด้วยซ้ำ
งั้นมันลดไม่ลง
ไม่งั้นมันลดลงเป็นลดอำนาจพลังงานกิเลส
ไม่กิเลสไม่เอา
พลังงานราคะพลังงานโทสะพลังงานโมหะ หรือไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะเป็นพลังงานที่มันมีอำนาจมีฤทธิ์ในตัวมันต้องมีฤทธิ์เหนือกว่า ฤทธิ์ที่ว่านี่นะ ถ้าจะไปใช้พลังเย็น มันก็ยังเป็นก้อนมันละลาย เขาเลยใช้ภาษา พลังไฟ ใช้พลังไฟ มันถึงจะสลายแล้ว ไม่หายไปเป็นจุด ไม่งั้นมันไม่หายพลังเย็นมันก็ยิ่งจับกันเป็นก้อนแข็ง ยิ่งแน่นเลยยิ่งเสร็จเลย
มันบุญ
ตัวย
มันอธิบายบุญเป็นเชิงแบบนั้นมันจึงมันไม่เข้ากับบุญกิริยาวัตถุ
ใช่มันไม่เข้า มันไม่เป็นกิริยาของ
ไอ้ มีข้อหนึ่งเขาบอกว่าบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาก็คือว่าเห็นคนอื่นทำลดกิเลสได้แล้วตัวเองก็
อัตตา
จิตดีด้วย
อัตตานุโมทนา
มันก็เลยกลายเป็นสูงก็สูงมันก็กลายเป็น โสมนัสโสอัตตมนตา
ปลื้ม
ก็เลยหนักเลย เอาสุดท้ายต้องเอาทาน ห้าขั้นมาอธิบาย
ส่วนใหญ่
ใน ฐานสูตรห้าขั้น
รูปไปขอปฏิพัทธ์จิตโตสันนิธิไปโข
เอามาอธิบายขยายความให้เห็นอีกทีหนึ่ง
อย่างที่ท่าน
ให้เห็นที่ว่า เพราะเข้าใจผิด จึงกลายเป็นแบบทานห้าขั้นสุดท้ายก็ อัตตสมนัสสา
อืม ปลื้ม
ปลื้มเลยเริ่มปลายแปลปลื้มเลย มันก็จะกลายความเขาเป็น concept จะเป็นอย่างนั้นจริงๆเหมือนอย่างท่านธรรมชโย
<coughs>
ปลื้มปลื้มปลื้ม
อืม
บังคับให้ปลื้ม
เขาใช้คำนี้ก็สวยนะ
ครับ
เขาหาคำนี้มาใช้แปลอัตตสมนัสสาเนี่ย
อัตตมันตาสุ
สวยชัด ปลื้มโอ้โหแล้วมันก็ สภาวะมันก็คือ โอ้โหมันรวมเป็นก้อนเลยนะปลื้ม
มี ยิ่งเป็นความมีใหญ่เลยวะ
อ๋อ ปลื้ม
มันไม่สลายเป็นก้อน
ไม่สลายเลยปลื้มเนี่ย กลืนเข้าไปเต็มเลย ปลื้ม ภาษาไทย
ส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันอนุโมทนาคือ
ภาษาฝรั่งเขาจะว่าไงเนาะ
อนุโมทนาที่เขาให้ทาน
ปลื้ม
เรียกอะไรอนุโมทนาทาน
พราวได้แค่พราว
ยินด
พราว
ี
อืม
อนุโมทนา เขามีอยู่ พยัญชนะบาลีจะมี
ครับ
อนุโมทนากับอนุโมทยะ
อ๋อ
อนุโมทยังจิตตัง กับอโมทนัง จิตตัง
อภิปโมทยัง
อภิปโมทยังจิตตัง กับอนุโมทนัง อันหนึ่งอภิปโมทยัง อันหนึ่งอีกอันอนุโมทนังอนุโมทนากับ
กับพระพี่
อภิปโมทยัง มัน เอาคำเอาตัวนอนะกยะเนี่ย มาใช้ เพื่อจะสื่อสภาวะ
อืม มีบางท่านก็ไปใช้ โมทนาเฉย อนุมันน้อยไป
อนุมันน้อย
โมทนา
ภาษาไทยเรียกสั้นๆ
นั่นแหละมันเข้าใจผิดไง
โมทนา มันมี
ความจริงมันจะต้องไว้น้อยๆอนุโมทนา จะให้ยินดีให้ยินดีน้อยๆอย่าไป
อืม
ยินดีมากอย่าไป มีจิตมาก เกิดความยินดีตื่นเต้นแล้วเดี๋ยวจะไปติดใจไปผูกพันไปเห็นดีเห็นงามแล้วก็ไปจะไปเสริมกิเลสเสริมตัวเอง ตัวอุปกิเลสตัวปิติตัวใจโตตัวอะไรเดี๋ยวก็เป็นอุเบกขาปิติทีคือสภาวะของความซับซ้อนเนี่ย
แล้วอภิโมทยังไม่มาก
อภิโมทยาต้องมี
ปราโมท
อยู่
มันไม่มากไป
อภิปราโมท
ให้น้อยที่สุดไง
อภิ
พิปโม
อันหนึ่งใช้อนุโมทนาอันหนึ่งใช้อภิโมทยัง
ครับ
สลับกันไงอภินี่ยิ่งใหญ่อนุน่ะน้อยเดียว
อืม
สลับกันภาษาสลับกัน อนุน่ะ โมทนา
อืม
มันเป็นตัวมาก
อืม
อภิโมทยังมันเป็นตัวน้อย
อ๋อ
โอ้โห
มันสลับกัน
โหตรงนี้
โดยภาษามันนึกว่ามัน
อนุโมทนาเนี่ยเป็นตัวมาก
อืม
อนุโมทนาโอ้ยชื่นใจยินดีด้วยนะ
อืม
อภิโมทยัง ทำน้อยๆอยู่ในอานาปานสติอ่ะ
ปราโมทน้อย
อืม
มันไม่ต้องยิ้มออกมาแค่
อภิโมทยังนิดๆนะ
อภิปโมทยัง
อืม
เขาก็พยายามขยายความกันว่านี่แหละคุณลักษณะของพระอรหันต์
อื
ไม่แสดงออกมากยิ้มกันยิ้มในหน้า
ยิ้มไรฟัน
ยิ้มในหน้า
แต่ก่อนพอท่านจะเน้นพวกเราว่าแค่อาภิตะไม่ต้องหัวเราะออกมาเสียงดัง แต่ตอนนี้ท่านจากบุญหัวเราะลั่นสลาย
โพธิรักษ์กับหัวเราะ
คือมันยินดีบ่อยอะยินดีจนชินแล้วมันก็เลยแบบไม่เยอะ แบบ อภิปโมทยัง
อภิ
โอ้รู้สึกว่าบาลีนี่มีสภาวะที่ละเอียดกว่าไทยเยอะมากเลยนะครับ
โอ้ย ต้นราก รากเลย
ครับ
เรียกว่ามูลกาเลย
ถ้าเทียบอีสานกับไทยนี่ไทยก็หายไปเยอะเลย
อืม
คือภาษาความละเอียดของอีสานเขามีมากกว่า ไทยใช่ไหมครับโดยสภาวะ อาจารย์ปราโมทบอกว่าไทยนี่เป็นที่ลาวไม่ใช่
อีสาน
ลาวเป็นที่ไทยไม่ใช่ไปข่มเขาว่า
ไทยที่ไทย
เออ
ความจริงลาวเป็นที่
ทีนี้
โอ้ยคำลาวเยอะกว่าไทยเยอะ
ไทยกำแพง
สร้อยมันยิ่งเยอะ ขยายละเอียดไง ขยาย ไอ้ วลูคลาย
สภาวะ
สภาวะ
ขยาย
ขยายสภาวะได้มาก
ความแตกต่าง
ครับ
ชั้นแตกต่าง
อ๋อ ครับ
ระดับอภิภู
อืม
โอ้เขียว
อืม
เขียวน้อยอ่อนเขียวเขียวน้อยเขียว
อืม
เขียวอะไรนะเขียว
เขียวพระอินทร์ เขียวพระอินทร์
พาราณสี
เขียวพาราณสี
เขียว เขียวพาราณสี
แล้วเขียวอะไรอีกต่อโอ้ต้องไม่รู้กี่เฉด
อืม แต่สมัยนี้
นี่นามธรรมล้วนๆเลยนะครับ
นามธรรม
ถ้าไม่ใช่อภิภูคงจำไม่ออกนะ
เป็นนามธรรมแต่คนก็ท่านต้องใช้ สี มัน บอกหลักใหญ่ก็มีสีเขียวสีแดงสีเหลืองสีขาว มันก็ค่อยๆยากขึ้นนะ พอเป็นสีเหลืองก็โอ้โหมันบางเบาแล้วไปแยกละเอียดเท่ากันนะ10 ชั้นก็เท่ากันเหมือนกันโอ้โห
อืม
ไปแยกความต่างของสีขาว10 ชั้นอีก
อืม
มันจะขาวต่างกันยังไง
แต่ว่า สมัยก่อนเขาไม่มีสีเทา เขาไม่มีสีเทาไม่มีสี อะไรอ่ะ
เขาไม่เห็นมีคำว่าสีเทา
ไม่มี เขาคงแยกกัน
นั่นแหละวยกรณะวจีวิภาควากยสัมพันธ์ฉันทลักษณ์นั่นแหละ
อืม
เขาก็มา
หลักการ
ทำกันโอ้โห มาสร้างระบบสร้างระเบียบ
รัฐบาล
หลักการเรียนภาษา
สร้างอะไรนี้ขึ้นมา โอ้ย มันเอาบัญญัติมาทำเก่งไง
ครับ
ทำเก่ง ไวยากรณะวจีวิภาควากยสัมพันธ์ฉันทลักษณ์
นะครับ ของจอง
เนี่ยเขาเรียนกัน
ครับ
ก็โรงเรียนจบ
หลักภาษาไทย
สี่เนี่ยโอ้โหเฟื่องเลย
อืม
มันนึกถึงไอ้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่ว่าคนร่างก็ยังร่างมีชีวิตอยู่
อืม
แต่พอมาตีความไปกันได้คนละทิศคนละทางเลย
<laughs> ไปกันเลย
<laughs> ออกมาขนาดยุคปัจจุบันมาเห็นว่าคนร่างก็ยังอยู่แต่พูดกันไปนี่คนละเรื่องเลยแค่ตั้ง 2,000 ปี
<laughs> อืม แต่ละเรื่อง ตามที่
มันจะรู้ความหมายเดิมแล้วยังไง
เออ อืม
ว่าโอ้โหแค่
หมด
คนร่างยังอยู่เนี่ยยังเถียงกันแล้วคนร่างก็เห็นต่างกันอีกด้วยต่างหาก
<laughs> ก็นั่งด้วยกัน <laughs> เห็นต่างกันอีกอืม
ศาลก็สามไปสามกลุ่มเลยความหมายคนละอย่างกัน
บุญกิริยาไป10เลยจาก3เป็น10มันต่อมาจากตอนไหนไม่รู้แล้ว
อ่า
<laughs> ใครมาต่อไม่รู้
โอ้โหบาลีตั้ง2,000 ปีนี่
เราไม่ได้อ่านเลยอรรถกถาจารย์ ท่าน ซาบซึ้งก็ไป เอามาค้นเอา มารวมกันไว้
ดูเหมือนว่าอรรถ
แต่ในนั้นแหละเขาบอกไว้เลยอย่างนั้นเขาบอก เอามาจากพระไตรปิฎกนั้นสูตรหนึ่งแล้วก็มาจากอรรถกถาจารย์อีก7นะ
ผมรู้สึกว่าอรรถกถานี่มันเป็นพยายามเอามาทำผูกเป็นนิทาน
อืม
มันมีเรื่องมีราวขึ้นมาแต่เพราะไอ้พระไตรปิฎกมีแต่คาถาเฉยๆ
อืม
มีแต่ว่าประเด็นพูดกัน
อืม
ตอบโต้
ไอชาดกบางเรื่องไอแต่ปิฎกมีอยู่แค่เนี้ย
อืม
อรรถกถาทำไมพูดได้ยาวอย่างนี้มีเรื่องเราเอ๊ะมาจากไหน
ได้ เออเป็นเรื่องเป็นราว
แล้วบอกด้วยว่า คนพูดคนนี้เกี่ยวข้องพุทธเจ้ายังไง
ครับ
โอ
คนนี้คนนี้สัมพันธ์กันยัง
้
อ่า
ไง
เหมือนรู้จริงแบบ
เก่ง
เอ๊ะแต่ว่าถ้ามันมั่วมันก็โอ้โหมันก็
ไม่รู้
มันจะ
ผิด
เก่งนะ
ได้เหรอ
เยอะ
เก่ง
ต้องพระเอกก็ต้องเป็นพระพุทธเจ้า <laughs> เดี๋ยว
จบแล้วก็เป็นพระเจ้าทุกพระองค์
เอาไม่หรอกบางทีก็ไม่เป็นพระเอกทีเดียวนะบางทีไอ้พุทธเจ้าเนี่ยต่ำกว่า
นะ ต่ำกว่า
พระอานนท์ต่ำกว่าอะไร
อ๋อ
บางทีก็เป็น อะไรนะ
ตัวเด่นนะ
เป็นอมาตย์
ตัวเด่นนะ
พระอานนท์เป็นกษัตริย์อย่างเงี้ย
ตัวเด่นนั่นแหละจะเป็นเชิงด้อยหรือว่า
แต่บางทีก็
ครับ
เชิงเด่นก็แล้วแต่
ครับแต่เป็น
ตัวเด่นกับ
ตัวที่
ตัวเด่น
ตัวอย่าง
ครับเป็นตัวเด่น
ไปไขความ
ตัวอย่าง
จะ
ตัว
ไปนำ
activist ในเรื่องนี้
อ่า
บางทีเป็นบุรุษเบี้ย
ครับ
เป็นคนที่พิการแต่ว่าก็แก้ปัญหาเรื่องนั้น
เป็นตัวไขปัญหา
อืม
<laughs> ตัวไขปัญหา
เอา จุดเด่นนะจุดสำคัญ มาชู
ครับ
เพราะฉะนั้นองค์ประกอบมันจะด้อยจะอะไรก็แล้วแต่
อืมเป็นตัวอย่าง
มันเป็นเชิง ย้อนแย้งเป็นเชิง dialectic แล้ว เขาสามารถที่จะ เจาะเอาตัว dialectic ที่เอาตัว1ใน2ได้ เอาตัวหนึ่งในสองได้ มันมีสองมันต้องมีตัวเหนือกว่าตัวอีกตัวหนึ่งแน่นอน ในมุมไหนอ่ะ
อืม
ในมุมไหนในมิติไหน
อืม
ในประเด็นไหน แต่มันก็เกิดพลังนะ
ครับ อะไรที่จะเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดอิทธิบาทให้เกิด coefficient
เพราะท่านมีที่บาทอยู่แล้วแต่ว่าร่างกายมัน
เหตุปัจจัยมัน
ไม่ได้
อืม
ต้องบำรุงมันขึ้นบำรุงมันก็
มันเต็มที่
ไม่ได้
มันจะหมดแกนแล้วอ่ะ
อืม
คือพระท่านบอกว่าไม่มีโรคอะไรแต่ยิง มะเร็งนี่ก็เป็นตัว
ความเสื่อม
อืม
ถังน้ำมัน
มะเร็งนี่ก็เป็นความเสื่อมนะฮะ
ตัวใหญ่เลยนะ
คือไอ้เซลล์เนี่ยมันมี DNA ที่มันจะก๊อปปี้เซลล์ มันจะขยายเซลล์ คือเซลล์นี้เสื่อมมันก็จะทดแทนในร่างกายผิวหนังมันขึ้นมา ลำไส้ลอกออกไปขึ้นมาใหม่ทดแทน ทีนี้ไอ้การทดแทนเนี่ยมันจะมี DNA ชุดหนึ่ง ทีนี้ ก๊อปปี้ DNA ก็เหมือนกับเราไอ้หมึกมาก๊อปปี้อะฮะ เราปั๊มทีนึงนะฮะ มันปั๊มไปได้อีกกี่ที
มันก็จาง
จะจางลงเรื่อยๆ ไอ้ DNA นี่ก็เหมือนกัน เขาเรียกมีทีโลเมียร์ที่มันจะสั้นลงเรื่อยๆ
อืม
สุดท้ายมันจะก๊อปปี้ไม่ได้ ก็คือ ก็เป็นมะเร็ง
อืม
หรือว่าเสื่อม หรือก็หยุดทำงาน อันนี้คือธรรมชาติ
มุ่งเป้านี่แหละ ที่ทำให้มัน
ทำให้มันชะลอไปเรื่อย
ให้มันชะลอไป
แต่มันไม่สามารถทำให้ความเสื่อมนี้หมดไป นอกจากต้องเกิดใหม่ ถึงบอกว่า พระโพธิสัตว์ถึงต้อง ไม่งั้นพระโพธิสัตว์ไม่ต้องตายใช่ไหมฮะ เขาก็บำเพ็ญบารมีไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเป็นพระเจ้าก็ไม่ต้องตายได้
อืม
แต่นี้ทำไมต้องตาย เพราะว่ามันต้องมาเกิดใหม่ ดี แต่ว่าพระท่านเอาไปแฮก120นะครับ
I will try.
แต่จริง
เขาก็สร้างเซลล์ใหม่
ๆแต่จริงอย่างพวกเราไม่มีสิทธิ์ร้องขอแล้วอยู่ได้ยาวเพราะท่าน72ฟื้นมาได้ขนาดนี้
ทดแทนเซลล์ อืม
<laughs> ยาวนานมากเลย
ได้มาไอ้นั่นเดียวได้มานักกษัตริย์เดียว72มา84 86 88นี่กระตึกกระเตือกไป ถ้าไป96ก็2นักกษัตริย์ นี่เพิ่งได้ เพิ่มไป1นักกษัตริย์เท่าตัวละ นักกษัตริย์หนึ่ง
ครับ
ถ้าไป เพิ่มไปถึงเลย96ก็ ขึ้นไปนักกษัตริย์ที่3ไปถึง108 108ก็โอ้โหยอดแล้ว
อันนั้นบอกว่า120
โอ้ยก็ 133เปล่า133
ลดแล้ว ลดมาจาก151
มัน133ไม่ใช่120 133
เหมือนของซื้อของขาย ไหนบอกว่าราคาเท่านี้
ต่อราคาอีกแล้ว
เออพลเอกชวลิตไงมาต่อราคาว่าโอ้โห500 ปีมันนานไปครับท่าน
นานไป
ก็ลดราคาหน่อยนะ แกยังออกมาพูดวิจารณ์การเมืองอะไรได้อยู่เลยคืออายุมากขนาดนี้
ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่
อยู่
ท่านเดินดินคะ
นะ
เพราะท่าน จะเรียกรายการคืนนะคะ
เรียกอะไรนะ
ชื่อรายการปรับทุกข์ปลุกธรรม
อ๋อลืมไปแล้ว
จะมีเชิญคนข้างนอกมาร่วมด้วยเพราะนั้นมัน
ตอนวันก่อน
อ๋อ
จะต้องเป็นเวลากลางวัน
ปรับทุกข์สุขธรรมเหรอ
ปลุก
พอคิดไปคิดมาสงสัยจะเป็นเวลาวิถีอริยธรรม
ปรับทุกข์ปลุกธรรม
ปรับทุกข์ปลุกธรรม
อะค่ะ
ใครมีทุกข์อะไรมาก็มาปรับทุกข์แล้วแก้ไข
เน้นคนนอกเน้นคนนอก
เอามาช่วงเริ่มช่วงนี้ก็ได้งานภาวนานี่เลย
เนี่ยเพราะท่านบอกว่าจะไป
เป็น
ไป
ที่เรือเราเนี่ย
รายการ
ที่หน้าเฮินเจิ้นเทิน
เรือเจิ้นเทิน
หน้าเจนเทิลเลย
ก็ใช้
ทำเวทีหน้าเจนเทิล
โฆษณาเลยก็ได้ จัด
ปรับทุกข์
ซื้อพรมแดงมาปูให้เต็มเลย
เยอะเอาพรมเขียวได้ไหม
นั่งพรมแดง
ล้างพื้นใหม่แล้ว
พรมเขียวแบบ หญ้า
คนนอกของพระท่านนี่หมายถึงคนข้างนอกเลย
ชาวบ้านเลยเนี่ย
นั่นแหละก็ชาวบ้านชาวช่องมาเราต้อนรับ
อ๋อชาวบ้านมา
มาใครจะมีทุกข์อะไรมาปรับทุกข์
แบบพ่อขุนรามฮะ
ปลุกธรรมปลุกธรรมเมื่อคนที่จะต้องเพิ่มธรรม
ก็จำ พ่อขุนรามแบบร้องทุกข์นะฮะ มาตีค้อง
อืม
พ่อขุนราม
อืม
สำคัญ
เยี่ยวไม่ออกขี้ไม่ออกก็บอกมา
จะมากลัวประเภทนี้กลัวประเภทเดียวที่เอามา
เดี๋ยวก็เอาเชื้อมาแล้ว
ถ้าเวทีอยากให้สูงกว่าผู้ที่มาร่วมรายการหน่อย
ในที่นั่งเท่านั้นแหละ ที่นั่งนั่งเนี่ยนั่งอย่างเงี้ยนั่งสบายๆไม่
เพราะว่า
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวมาจัดให้เลยตอนนี้
เอ้ยไม่ยากหรอก
ปรับทุกข์
เดี๋ยวเขาจัดให้ตอนจัดค่อยว่า
อาทิตย์หน้า
ปรับ
กันจะ
อาทิตย์หน้า
ทุกข์สุขสุขธรรม
ไปทำ ปลุก
ปลด
ปรับทุกข์ก็มาทั้งคู่เลย
ปรับทุกข์ปรับทุกข์ปลุกธรรม
ใครจะมาปรับทุกข์ใครจะมาปรารภ
เพราะท่านจะ
ปรับเนี่ยปรับเลยรอเรือปรับทุกข์ส่วนปลุกเรือรอลิง
ปลุกธรรม
ปรับทุกข์ปลุก
เพราะท่านจะเอาคนดังมาเลยครับมาเข้ามาทันทีเลยถ้าบอก
นะ
คนดังก็มีทุกข์ไหมล่ะ
คนดังตอนนี้ก็ที่มีความสงจะมาก็คือทนายร่มขาวกับจตุพร
โอ้นี่เขาเป็นทุกข์นะเนี่ยเพราะท่านจะรับไหว
มาเลย
เขาติดต่อแผ่นดินมา
มาเลยมาเลย
มาเลย
แผ่นดินกันเลยบอกว่ามาคุยที่สันติอโศกก่อน
เอา เข้ารายการ
วันนี้
ปรับทุกข์ปลุกธรรม
ถ้าบอกเข้ามาก็มาจริงๆนะ
เขาจะปลุกว่าไปล้มพลเอกประยุทธ์ได้ไหมครับ
พอท่านจะลองให้มาเลยครับ
มาสิ
ท่านจะ
เอามาเลยครับเลย
มาเดี๋ยวเสื้อแดงมากันเต็มเลย ไม่ได้มาสองคนนะ
คือจริงๆผมคิดว่าเข้ามาก็เพื่อให้เห็นภาพว่า
นะ เขาจะมา
พระท่านจะนำเป็นพวกแล้ว
อืม
เราจะเอาพระท่านเป็นพวกไม่มีอะไร
เอาจริงๆเลยครับ
เอาได้
รับมือไหวนะ
ไหว
วันนี้เดี๋ยวเขาจะมาที่สันติอโศกให้แผ่นดินนัดเลย
อ่า
แต่ว่าที่เขารู้สึกว่าผมรู้สึกว่าเขาบอกสิ่งที่เขาทำทุกวันนี้ทำเพื่อกระตุ้นให้คนไทยมารักกัน แต่ตอนนี้เขาได้ประเด็นหนึ่งที่คิดว่าจะถล่มรัฐบาลได้คือไอ้ที่ขายที่ดินแห่งขายชาติ
อ๋อที่ต่างชาติเช่า1
ครับ
ไร่
เขามีเงื่อนไขตั้งเยอะตั้งแยะ
มีรายละเอียด
หนึ่งไร่
มันไม่ได้ง่ายเลย
เขาพูดไม่หมด
10
พูด
ใช่
ขายที่ดินก็เท่ากับขายชาติ มันจะไปขายอะไรมันมีเงื่อนไขตั้งไม่รู้กี่ ช้อย
แล้วมันเป็นของเก่าแล้วด้วย
ขายแค่หนึ่งไร่
แล้วก็บอกว่าเพื่อสสเพื่อไทยมาโจมตีแล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้กฎ
ไม่เกินหนึ่งไร่ แล้วก็
ไม่ได้หนึ่งไม่เกิน1
กระทรวง
ไร่
ต้องมีทุน
สองจะมีต้นทุนไม่ต่ำกว่า
ลงทุน40 ล้าน
40 ล้าน
อ่า
อะไรต่างๆนานาอีกมันมีตั้งหลายช้อยหลายข้อด้วยหลายเงื่อนไข
แล้วก็อยู่ ไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ 5 ปี6
โอ้โธ่
ปี
แล้วก็คือ
3 ปี
เราได้ประโยชน์
ครับ
แล้วก็เอาไปไม่ได้
ครับ
โอ้ย
แล้วก็บอกว่าเพื่อไทยมาโจมตีเขาไม่รู้ว่าไอ้เนี่ยทักษิณเป็นคนออก
เป็นของเก่า
เอ
เออ
มันเป็นกฎกระทรวง
อ
ตัดสินยิ่งกว่านี้
อะไร
ทักษิณเป็นคนออก
ไอ้กฎหมายข้อนี้มันออกตั้งแต่ยุคทักษิณ
ทักษิณ
มันมีกฎหมายอยู่แล้ว
แล้ว
ไม่
ยุคทักษิณครับ
ไอ้นี่เป็นกฎกระทรวง
เป็นกฎกระทรวง
ที่กำลังจะลงรายละเอียด
ไม่ใช่ของใหม่
ไม่ใช่ของใหม่
เพิ่มขึ้น ครับ
ทักษิณออกมาคราวนี้ เขาก็ดูแล้วว่าตั้งแต่ทักษิณออกมาเนี่ยมีคนทำเอาด้วย8 คน ที่ไหน
อืม
แล้วก็บอกว่าทำไมรัฐบาลไม่เลิก
ครับ
ก็มันก็มีผลกระทบไง
มีแค่ 8 คน
ว่า
<laughs> 8 ไร่
คือมันก็ รัฐบาลนี้เอารัฐบาลนี้ไม่เอาไอ้คนที่ซื้อมันก็ซวยอย่างนั้นเขาดูแล้วเขาก็ปล่อยไป
ครับ อ่า อ๋อก็ไม่เอา
เขาก็เลยว่าไม่ได้ไปล้มล้างอะไร
หาคนมาทำยาก
อืม
หาคนมาทำยาก
ไอ้คนจะเข้าเงื่อนไขนี่มันยากมาก
ยากยากเงื่อนไขมัน
มันไม่แค่8 คนนั่นเองถ้าที่นั่นมาเนี่ยมัน
แล้วทุกวันนี้เขาใช้วิธีอื่นเขาไม่ต้องมาซื้อที่ดินเองเขาใช้ให้เมียซื้อ
แล้วแถม เขาลดจำนวนปีด้วยนะคะ
เออใช่ใช่
แล้วตัวเองก็ได้ใช้อยู่แล้ว
อันนั้นมันเยอะอยู่แล้ว
ไอ้นี่นัก
ให้คนขับรถซื้อเนี่ย
อย่างนั้นน่ะ
อ่า
ไอ้นอมินีแบบนั้นน่ะคนเขาทำกันทั่วเลยนะฝรั่งเขาทำกันทั่ว
<laughs> เออ ใช่เขาก็ทำอย่างนั้นอยู่แล้ว
เป็นนักวิชาการที่เขาบอกกลางๆเขาบอกว่าเนี่ยก็เป็นการดึงเอาคนเข้ามาระบบซะ
เขาก็เลยไม่ ครับ
แทนที่จะไปหาเมียไปหาจ้างคนมาเป็นเมียอะไรอย่างเงี้ย
เลี่ยงแบบนี้ นะ ครับ
แต่มันก็
สรุปแล้วก็คือแท็กติกของการ ได้มาเอาเปรียบ
ครับ
เท่านั้นเอง ถ้าคุณไม่มีจิตตัวนี้ไม่มีกิเลสตัวนี้ เชิญคุณจะเสียสละซะเอาเถอะยังไงก็เสียได้ มันจบ แต่คุณมันไม่ยอมคุณจะต้องได้เปรียบเชิงนั้นเชิงนี้เชิงนี้ มันก็ไม่จบสิ
นี่มันก็มองได้ว่าเขาพยายามแต่ว่าเขาพยายามดึงเข้าระบบ
ดึงคนดึงคนที่ถูก
ว่าไม่งั้นคนมันมี
นั่นแหละมันก็หาเหตุมาอย่างนั้นแหละมันก็มีสองใน
ช่องเลี่ยงได้พยายามดึง
มีสองมุมเป็นสุดท้ายก็เป็นสองมุม
ครับ แต่ว่าเชิงเอาเปรียบมันก็ไม่ค่อยดีนะ
มันเชิงเปรียบไม่ดีเชิงเสียสละแล้วก็เสียหมดเนื้อหมดตัวก็ไม่ก็จบ
อันนี้เป็น
ทีนี้คุณเสียสละคุณเสียหมดเนื้อหมดตัวเนี่ยคุณอยู่ได้ไหม คุณมีมวลคุณมีพี่มีน้องคุณมีกลุ่มหมู่ ก็จบอยู่ที่สาธารณโภคี ส่วนผู้ที่ไม่เหมือนเราก็เป็นนานาสังวาสมันก็จบสาธารณโภคีกับนานาสังวาสก็อยู่ด้วยกันนานาสังวาสคงก็อยู่ไปมีหลักเกณฑ์นะ เกิดปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ก็ใช้ได้ถ้าไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เราก็ไม่ยอมรับ ก็ต่างคนต่างทำก็เท่านั้นเอง
ก็เหมือนคนมาซื้อที่ดินปลูกบ้านในหมู่บ้านเรา ก็เป็นญาติธรรมครับ
ใช่แล้วก็มีหลักเกณฑ์ของเรา
ครับ เขาก็ไม่อยู่
คุณซื้อได้จ่ายได้คุณมีสิทธิ์ในการใช้จ่ายแต่คุณเอาไปไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นพื้นดินของเราก็ยังอยู่อย่างเก่านั่นแหละ
ไอ้คนที่
แล้วเขารอได้คนมา
ไอ้คนเขามองว่าเนี่ยมันจะเป็นสมบัติของเขา
ครับ
ตกไปลูกตกไปหลานได้
ไม่ได้ อย่างนั้นไม่ได้เพราะเราก็กฎของเรามีอยู่ชัดเจนแล้ว
พอไปถึงไอ้ที่ขายชาติไอ้ที่ว่าขายชาติ
ไปที่ข้างนอก ที่ข้างนอก
ขายชาติ มันก็ผิดดิอันนี้ของเราไม่ได้
ครับ
ได้ generation เดียว
แต่ผมมองว่ายังไงที่ดินมันก็อยู่ตรงนั้นนะ
มันไปทางไหน
<laughs> มันก็อยู่ในเมืองไทย
เออคน
<laughs> ยกไปไม่ได้
ก็มากลายเป็นคนเมืองไทยไปซะอีก
<laughs> ก็อยู่เนี่ยแหละ
เปล่ามันก็จะเป็นเจ้าของเจ้าของไง
ซื้อกรรมสิทธิ์ ครับ
มันได้เป็นเจ้าของเจ้าของถ่ายทอดกันได้ถ่ายทอดไปทาง ลูกหลาน DNA ไปได้
เป็นวาติกัน
มันเป็นตัวที่บุคคลไง แทนที่แผ่นดินมันจะเป็นของ เจ้าของแผ่นดิน
ครับ
มันกลายไปเป็นของบุคคล
ใช่
เพราะเอาคนชาติไหนมาเป็นเจ้าของที่เมื่อกลายไปเป็นมายึดเอาที่ไป
มันปีสัญชาติเชื้อชาตินั้น
ก็ เหมือนสถานทูต
นี่แหละมันก็สลับกันอยู่อย่างเงี้ย
เหมือนสถานทูตนะ เขาก็ให้ว่าที่ดินตรงสถานทูตนั่นแหละก็คือประเทศของทูตนั่นนะ
เขาก็สมมุติกันไว้
ถือว่าตรงนั้น
เมื่อวานนี้
ห้ามไปละเมิดนะ
ครับ
เท่านั้นเอง
ฟังเต็มดินเล่ารู้สึกว่าโอ้สงสัยจตุพรกับรัตนาลูกทรมันไม่มีทางไปแล้วก็เลยจะมาพยายาม เอาให้มันอาศัยเรา
นั่นแหละดีมาให้เราเราก็จะตอกเลยมาสิ รับได้มาเลยทั้งสองคนนั่นน่ะ
มาเลยก็จะมาเยอะฮะ
ฮะ
เสื้อแดงมา
ไม่เป็นไรมาเยอะก็เยอะ
เป็นร้อยๆยกทีม
แค่แดง เราไม่ได้เป็นศัตรูอยู่แล้ว ดีเจต้อยต้องมาแน่ๆเลย
นะ มาแน่เลยมาเยอะแยะเลย
มาเลยมาแล้วเราก็ อ้าวจะต้องออกจากคุกแล้วเหรอ
ออกแล้วครับ
ออกแล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวนี้โอ้ติดคุกตลอดชีวิตนี่มัน
โอ้ตลอดชีวิตมันแป๊บเดียวจริงๆเลย
จะกลายเป็นปรับทุกข์ปลุกม็อบไปแล้ว
ไม่ถึง 10 ปี ครับเออ
โอ้โหพวกนี้คงดีใจใหญ่เลยพวกที่
มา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 
เราจะเอาด้วยแล้ว
มา
คือเขาคิดว่าประเด็นเนี้ยจะเป็นประเด็นที่กล่อมเราได้ให้เราจับมือไปกับเขาได้แต่ขายชาตินะ
ครับ
เพราะพวกเราชอบประเภทเราเนี่ย
แต่พวกเราชอบอยู่แล้ว
รักชาติ <laughs> ปกป้องชาติเราจะต้องออกแน่นอน
อ้าว6 โมงเช้าแล้ว
อ้าว7 โมง
อ้าว 7 โมงแล้ว
กินยาแล้วอ่ะ
ไม่ใช่6 โมง7 โมง
กินยากินยา
อ้าว6หรือ7นี่ผมบอก6
7ครับ7
กำหนด5 ถึง 9เขาพร้อมวันไหนก็มาวันไหนก็ได้
มีปัญหา
วันที่ 7ก็ได้
ปรับทุกข์ปลุกธรรมอยู่แล้ว
ไม่มีปัญหา
ญาติธรรมที่มานี่ก็มา
ของคนนี้ก็มีทุกข์มากเลยเพราะว่าประเทศไทยก็มีทุกข์มากเลยมา
ดี
เราก็โน้มน้อมก็ไปบอก คุณเป็นพุทธหรือว่าคุณเป็นอิสลามหรือคุณเป็นคริสต์
อืม
ก็เขาเป็นพุทธทั้งนั้นจะมา
ครับ
เราเป็นพุทธ คุณเป็นพุทธคุณจะต้องศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้า คุณต้องศึกษาพระพุทธเจ้าศึกษาคำสอนศึกษาความเป็นจริงจากที่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ได้
อ้าวยา
แต่แล้วก็ค่อยๆไล่บัญญัติภาษาพระพุทธเจ้าไปเขา เชื่อว่าเขาไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่หรอก เราก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆ